สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ คุณครูนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวัน
วันอังคาร
อ้าวเก่งมากเลย วันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ด
เยี่ยมค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
<laughs> ชั่วโมงสุดท้าย พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่าถ้าพร้อมต้องนั่งตรงตรง เพราะว่าคุณครูเนี่ย เวลาเรียนต้องมีระเบียบวินัยต่อตนเองนิดหนึ่ง นะคะถ้าหนูไม่นิ่งคุณครูก็ไม่มีสมาธิในการสอน นักเรียนก็คงไม่มีสมาธิในการเรียนหนังสือ สอนไปก็คงไม่รู้เรื่อง ชั่วโมงสุดท้ายแล้วต้องอดทนนิดหนึ่ง นะคะเพราะพี่เขาก็อดทนเขายืนตั้งแต่เช้าจดเย็นเหมือนกัน นะนักเรียนนั่งนะคะลูกอ่ะ มาพร้อมนะอ่ะคุณครูให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง เป็นเกร็ดความรู้นิดนิดหนึ่งที่คุณครูปลายทางเมื่อวานนี้คุณครูพูดให้ฟังเฉยๆแต่วันนี้เอามาให้ดูเลย คือสระอะไรคะ
สระอี
สระอิ เวลาเขียนเนี่ยอ่ะคุณครูถามก่อนสระอิสองตัวตัวไหนที่ถูกต้อง
ตัวแรก
ตัวที่
หนึ่ง
อ่าตัวที่หนึ่งนะตัวที่หนึ่งเนี่ยถูกต้องคือเขียนจากข้างล่างแล้ววาดโค้งขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่าง ไม่ใช่โค้งจากข้างบนแล้วมางี้ ที่นักเรียนเขียนอยู่ ไม่ใช่นะไม่ใช่อ่านี่สระอิเขียนให้ถูกนะคะใครยิ่งเขียนไม่ถูกเขียนให้ถูกนะคะลูกแล้วก็วางให้ถูกที่ด้วยนะคะตัวที่สอง สระ สระอืออ่าในปัจจุบันนี้คุณครูเห็นในคอมพิวเตอร์เป็นแบบนี้คุณครูก็ไม่ทราบว่ามันถูกหรือมันผิดแต่ที่คุณครูเรียนมาเป็นแบบนี้ นะคะขอให้เขียนให้ถูก อ่าในคอมพิวเตอร์ครูเห็นเป็นแบบนี้ แล้วตัวที่อ่าการศึกษาก็เห็นเป็นแบบนี้คุณครูก็ไม่ทราบมันผิดหรือมันถูกแต่ที่คุณครูเรียนมามันเป็นแบบนี้ นะคะเขียนให้ถูกเพราะบางคนพอเขียนแบบนี้แล้วมันไม่เหมือนสระอือ เพราะนักเรียนจะเขียนแบบนี้ค่ะ มันเหมือนสระอีใช่ไหม แล้วนักเรียนจะเขียนแบบนี้ คือมันไม่ติด ใช่ไหมมันไม่ใช่สระอือนะนะคะลูกอ่ะ
มันจะเหมือนไม่เอกมากเลย
เออมันเหมือนไม่เอกใช่ถูกต้องลูกคุณครูเรียนมาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นขอให้เขียนนะอันในคอมพิวเตอร์นั้นในเครื่องพิมพ์ดีดนั้นคุณครูไม่ไม่ไม่ทราบนะคะแต่ขอให้เขียนให้ถูกต้องมันมันเป็นแบบนี้ที่คุณครูเรียนมานะคะอ่าอันนี้อาจจะเขียนห่างไปนิดนึงนะคะเขียนเหมือนสระอีแล้วก็มีขีดออกมาอีกหนึ่งขีดนะคะ
เหมือนไม้เอกเลย
อ่าใช่นะคะเอาตอนนี้มาดูอ่านะขอขอบคุณครูไปทางมาดูตรงนี้ โค้ชได้เห็นจะจะ
โอ้จะมากเลย
อาจะมากอ่ะนะคะจะมากเลยอ่ะ อันนี้อ่านว่าคำว่า
เรือ
เครื่อง ตัวไหนถูกต้อง
ตัวที่หนึ่ง
เก่งมากตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่ถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกนะคะเพราะตรงนี้มันคือรูปสระ ใช่ไหมที่ครูขีดเนี่ย ตรงนี้เป็นอักษรควบใช่ไหมคะเวลาเราสะกดต้องคอรอเอือ ใช่ไหมคะลูกแล้วตัวสุดท้ายคือตัวอะไร ตัวสะกด คุณครูทราบมันเป็นงองูใช่แต่เขาเรียกว่าตัว สะกด เห็นไหมคะตอนที่ครูขีดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าสระ สระ สระ สระเอือนะคะลูกมันคือรูปสระเอือแบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวครูเขียนให้ดู ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า อ่าอักษรควบพยัญชนะมันควบกันนะคะต้องต้องใส่ให้ถูกมาใส่ตรงนี้ถูกไหม ไม่ถูกนะปลายทางที่ดูอยู่ด้วยให้หนูแก้ไขนะคะเพราะว่าคุณครูปลายทางฝากคุณครูมาด้วยความหวังดีแล้วก็เป็นห่วงนักเรียน นะใส่ถูกที่เราอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย นะคะไปนะคะคุณครูขอขอบคุณครูปลายทางเป็นเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เห็นความสำคัญตรงนี้นะคะอ่ะอีกสักคำ คำว่า
เสีย
เสียงคำไหนถูก
คำที่หนึ่ง
อืมคำที่หนึ่ง ถ้าตรงนี้มันคืออะไรที่คุณครูกีดเนี่ย
สระเอีย
อ่ามันคือรูปสระเอียคุณครูเขียนให้ดูนะคะ มันคือรูปสระเอีย เวลาเราสะกดก็สอเอียงอเสียงตัวสุดท้ายคือตัว ตัวสะกดงองูอยู่ในแม่อะไรคะ แม่กงอ่าแต่นี่เขียนให้ถูกนะสระอี เขียนจากข้างล่างโค้งขึ้นมาข้างบนมาจบกันไม่ได้เขียนจากข้างบนโค้งๆเหมือนตัวคอควายสมัยนี้ที่คุณครูเห็นนี่คุณครูเห็นนักเรียนเขาเขียนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เติมหัวอย่างเงี้ยถูกไหมลูกมันใช่คอควายไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครูตัวอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่าเขียนเอออ่ะแล้วมีตัวนี่ครูเห็น
ตัวอะไรก็ไม่รู้ กอไก่
ไม่ใช่ยอยักษ์ลูกเขาเขียนอย่างนี้ ใช่ยอยักษ์ไหม
เขียนได้ไงอ่ะ
มันมี อ่ามันมีมันมีหัวต้องเขียนจากหัวไปหา หางนะ กอไก่มันไม่มีหัวกลมๆแต่มันมีขาข้างหน้าใช่ไหม
กอไก่โค้ง โค้งไปเลย
อ่านี่ขึ้นลากหยักหัวมันแล้วก็โค้งมาใช่ไหม นักนักเรียนจะเขียนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่กอไก่ไหมอ่ะใช่ไหมคะลูก
เขียนโค้งไปเลย ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ นะคะอ้าวฝากไว้นี่เขียนให้ถูกนะสระอีถ้าเป็นสระอีก็ไปลากขึ้นไปถ้าสระอือก็มีขีด แล้วก็วรรณยุกต์อย่างเงี้ยก็ใส่ลงไปข้างบน นะแล้วใส่ถูกที่นะ
เครื่องคำที่สองวรรณยุกต์ไม่ตรง
อ่าใส่ถูกที่ใส่ถูกที่นะคะอ่ะพร้อมไหมวันนี้ พร้อมนะอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะที่ครูไปทางฝากมาแล้วก็อยากให้นักเรียนทุกคนเขียนให้ถูกต้องใช้ให้ถูกต้องนะวันนี้พบกันข้อว่าคำนามเอาพี่สไลด์มาเลยค่ะ
พร้อมค่ะ
<laughs> คำนามนักเรียนรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
เออคำนามคือคำ